เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม สงครามข้ามสวรรค์การต่อสู้สุดยอดนะครับผมอ่าเป็นเกมที่เพิ่งเปิดมาใหม่แล้วแบบว่าคนเล่นเยอะมากๆเลยนะครับผมเพิ่งโหลดมาเขาเพิ่งแจ้งเตือนอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะก็คือเกมแนวนี้นะครับจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดินเดินสู้อ่ะนะครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะแต่ว่าถ้าใครสนใจอยากจะโหลดนะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับผมให้กดดาวน์โหลดตรงกลางจอตรงนี้นะ กดไปเลยนะครับอ่ะนะครับผมแล้วเขาก็จะโหลดเป็นแอป x เจ็ด Game มาให้เรานะครับผมแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในแอปเลยนะโอเคครับเมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วก็เข้ามาในแอปนะครับผมก็จะเจอเกมอยู่หน้านี้เลยนะครับเกมเพิ่งมานะครับผมอ่ะแล้วก็นะครับก่อนที่จะไปเล่นเกมกันนะครับให้กด booster นะครับผมกด booster นะครับโอเคก็ต้องล็อกอินก่อนนะก็สามารถใส่อีเมลของท่านผู้ชมไปได้เลยนะครับโอเคครับอ่ะผมก็ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับให้กด booster ไปเลยนะนี่นะครับพอกด booster แล้วเขาก็จะติ๊กถูกแบบนี้นะครับผมคือการเชื่อม วี พี เอ็น นี้นะครับผมจะทำให้เล่นเกมได้ลื่นขึ้นนะครับผมแนะนำให้เปิดก่อนเล่นเกมทุกครั้งนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมเสียงพากย์ก็จะเป็นเสียงจีนนะแต่ว่าผมปิดเสียงพากย์ไว้นะครับเพราะว่าผมกลัวทางด้านลิขสิทธิ์นะขออนุญาตปิดไว้เลยดีกว่านะครับทางด้านตัวเกมนะครับเป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะครับผมที่เดินต่อมีเนื้อเรื่องนะนี่กดค้างเขาบอกให้กดค้างว่ะมีเนื้อเรื่องของเขานะครับใครอยากมาดูเนื้อเรื่องนะครับก็สามารถมาดูได้เลยนะครับผมมาเล่นกันได้เลยนะผมว่าภาพค่อนข้างสวยอยู่นะครับสำหรับเกมนี้นี่มีแต่มันอาจจะมีฉากโหลดนานอยู่นะเพราะว่าเกมค่อนข้างที่จะใช้เน็ตเยอะพอสมควรนะครับดูลื่นๆเลยนะครับคลิกโจมตีมีล็อกเป้าด้วยอืมประมาณนี้นะครับไปไหนต่อเขาบอกให้ออกจากห้องต่อสู้ครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปชมสักนิดนึงดีกว่านะครับผมสำหรับตัวเกมนี้โอ้โหออกมาเจอพระเอกเราชื่อเอ่อเสี่ยวเหยียนนะครับคนจีนของแท้เลยคนนี้นี่เหมือนจะไปทำผิดอะไรมาหรือเปล่านะครับโอ้โหคนโคตรเยอะภาพสวยนะภาพค่อนข้างสวยนะครับเหมือนแบบจีนกำลังภายในอะไรแบบนี้ ทางด้านเกมนะครับ มีระบบการเดิน auto ด้วยนะ โดยที่เราไม่ต้องเดินเองนะครับ แล้วก็มีการข้ามฉากข้ามอะไรไป นี่ กดเดิน auto ได้เลย นี่นะครับ เดินหน่อย ทำ <laughs> ไมไม่เดินนะ บอกให้ไปยังหอประชุม อ่ะ ทำไมเขาไม่เดินให้เราอ่ะ เขาบอกว่าด้านหน้าเป้าหมายพื้นที่ อืม โอ้โห ห้องประชุมแบบนี้เลยครับ สำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบการประชุมของ ของหัวเมืองอะไรแบบนี้ครับ โอเค แล้วอันนี้ใครครับเนี่ย เป็นนางเอกเราหรือเปล่า เหมือนพระเอกจะมีแบบยศสูงนิดนึงนะครับผมดูจากอันนี้ละนะครับ แต่ว่าทำไมต้องโดนตาม ตามฆ่าอันนี้ก็สามารถมาอ่านเนื้อเรื่องกันเองได้เลยนะครับ เขาบอกว่าตอบโต้ อะไรเนี่ย โอเค เน็ตบินละ โอเคครับ อ่ะ ขออนุญาตข้ามเนื้อเรื่อง เอาแล้ว ต้องสู้เหรอ โห ทำไมผมอยู่ดีๆผมแหลก ผมกระตุกยังไงไม่รู้ อยู่ดีๆภาพกระตุกเฉยเลยครับผม โอเค เราจะต้องปรับภาพสักนิดนึง แต่ค่อนข้างเบาเลยครับ อ๋อ นี่มีการหลบ skill ด้วย ทำไมผมกดหลบไม่ได้ อืม รอสักครู่ อุ๊ย นะ โอ้ กระตุกเฉยเลยครับ ภาพไม่ smooth เลยครับ อยู่ดีๆก็กระตุกนะตอนนี้ นี่ครับ ตีแทบไม่เข้าฮะ เหมือนฝึกวิชาดาบอยู่ อ๋อ ตีเข้าแต่ว่าหลอดเลือดบอสเยอะ เด็กน้อยฉันมาช่วยแล้วนะ คืออะไร เกิดอะไรขึ้น ไอ้ยับหมัดเซียนหกวิถี ปัง โอ้ แรงจัด ผมว่าผมต้องไปปรับภาพนิดนึงครับ เพราะว่าอยู่ดีๆมันก็กระตุกเฉย เครื่องน่าจะร้อนนะครับ ช็อตนี้เครื่องน่าจะร้อน แต่ว่า cutscene นะครับ เป็นเหมือนอนิเมะยังไงก็ไม่รู้ เหมือนอนิเมะเลยนะครับ อนิเมะที่เป็น สาม ดี ภาพค่อนข้างสวยนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมก็ได้ไปฝึกจิตมานะครับ โอ้โห ผมพูดไปตั้งนานแต่ว่าลืมกดอัดคลิปนั่นเองนะ จบเลยครับ จีนของแท้ต้องฝึกพลังจิตนะ ส่วนมากนะครับ แล้วก็ฝึกดวงดาว อนิเมะจีนนะครับ นั่งสมาธิอะไรแบบนี้ นี่ครับ อย่างเท่เลย ภาพค่อนข้างสวยนะ แบบ เออเหมือนตัวละคร สาม ดี กดข้ามครับ ต่อสู้กับชายชราลึกลับ โอเค เลือดเขาสี่หลอด น่าจะไหวอยู่ครับ มาบมาบ เหมือนเขาจะไม่ตีเราเลยอะนะ โอเค เหมือนเป็นการฝึกวิชากับอาจารย์หรือเปล่า ชายชราลึกลับ อ้าว โอเค ประมาณนี้ นะครับ ถ้าดูแล้วมันข้ามตอนอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าผมกดอัดหยุดอัดตอนไหน แต่ว่า มันหยุดอัดไปค่อนข้างที่จะนานนะ ถ้าผมมาอัดใหม่ เนี่ยครับผม นี่ฝึกพลังจิตเสร็จแล้ว ไปไงต่อ รับประทาน รับประทานอะไรวะ การฝึกระดับต่อสู้หนึ่ง โอเค นี่ไง การฝึกพลังจิตครับ เราสามารถ เอาจำนวนครั้งหมดแล้ว กินยา โอเค นี่นะครับ คือการฝึกพลังจิตแล้วก็อัพขั้นนะครับผม ส่วนมากอนิเมะจีนเป็นอย่างนี้หมด ทุกอนิเมะเลยนะ ส่วนใหญ่นะครับ นี่ฮะ อัพพลังลมปาน บูท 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 บบ อื้อหือ เต็มเปี่ยมครับ บูทยาเข้าไปอีก นี่ครับ อย่างเท่นะครับ เหมือนไปอยู่ในอนิเมะ บูทอีก บอกบูทไม่ได้แล้วครับ กินยา โอเค ยาหมดแล้วก็พอนะครับ เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้นได้ครับผม อย่าบอกนะว่าจะเป็นจักรพรรดิเงา ดูคัตซีนเนี่ย นี่ ฝึกอยู่ที่เตียงตัวเองนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เลยสำหรับเกมนะ อ้าว เน็ต เน็ตปิงเฉยนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้นะ มันน่าจะปลด ปลดล็อกเป็นคอนเทนต์ของเขานะครับผม อาจจะต้องเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไง มีการออนไลน์สู้กับคนจีนด้วยนะครับ นี่ โอ้โห คะแนนเขาอยู่ที่ล้านแปด เฮ้ย เดี๋ยวนะ ชื่อคนไทยปะเนี่ย เฮ้ย อันดับหนึ่งเป็นคนไทยเหรอ ใช้อันดับหนึ่งไหม อะไรเนี่ย นักเขียนน้ำไหล อันนี้ก็ชื่อจีนนะไอ้อันนี้ก็ชื่อไทยนะครับ น้ำน้ำสุดยอดคืออะไรวะเนี่ย หรือว่ามันแปล มันอาจจะแปลให้นะครับ อ๋อ นี่ไง มันแปลให้ มันแปลให้ มันไม่ใช่คนไทยนะครับ ก็ว่าอยู่ ฉันคิดเรื่องการมั่นอยู่ อันนี้คืออะไรเนี่ย เซี่ยวเจีย มัน มันแปล มันแปลให้แบบว่าภาษา translate นะครับ มันเห็นภาษาจีนตัวไหน มันก็แปลเอาตัวนั้นเลยนะครับ บางคำมันก็แปลไม่ได้ แต่บางคำมันก็แปลได้นะ นี่เห็นไหม นักเขียน ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ผมก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไว้เท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจ บ๊ายบายครับ